เฮ้ย
เฮ้ยแทน
อะไรวะ
ไปนั่งนู่นเลยไปนั่งนู่นเลย
มานี่เลยมานี่เลย
โอ้โหมันมีเชิญนั่งนี่เลยครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
โทษทีรถติด
เรา
ขอบคุณค่ะ
เสมอต้นเสมอปลาย
รีบแล้วดิ ไอ้ชัด นี่ใครอ่ะ
เพื่อนไอ้ชัดชื่อส้มโอ
อ๋อ พอดีส้มโอเราแทนนะ
อืมสวัสดี
ไอ้ชัด เพื่อนมึงน่ารักจังวะ
เออ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเออพอดีว่า พาน้องรหัสมา ชื่อมัดหมี่ ขอปื้มมึงมานานแล้ว คุยกับน้องเขาหน่อยดิ
อะไรวะเริ่มชัดอีกเหรอเนี่ยชัด มึงคุยกับน้องหน่อยดิ
เออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ชัดเจนมันหมี่นะคะเป็นน้องรหัสพี่แทนค่ะ
ไอ้ชัดทำสาวเขินว่ะทุกคน
ดูดูนั่งบิดไปบิดมา
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่ชัดเจน
อ๋อยินดีที่ได้รู้จักครับ
ดูดูดู นั่งนิ่งๆสิ
ช่วยหน่อยดิ
ครับ ดื่มน้ำไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะยังไม่หิว
ช่วยเราหน่อย
ช่วยน้องกู คุยกัน
ทานแล้วค่ะ
อืม
โอ๊ยโอ๊ยปวดท้องอ่ะ ปวดท้องไม่ไหวแล้วอ่ะ
เป็นอะไร
เฮ้ยตอนนี้ปวดท้องปวดหัวด้วยอ่ะ สงสัยอาหารเป็นพิษแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยตัวร้อนมากเลยอ่ะเฮ้ยส้มเป็นไรอ่ะ
ส้มแพ้อะไรหรือเปล่า
เราไม่แน่ใจอ่ะ แต่เราอยากกลับบ้านแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นแล้วนะ
เฮ้ยไอ้ส้ม
เฮ้ยเดี๋ยวคุณพาส้มกลับบ้าน
เจอกันเจอกัน
โอ๊ย
เป็นอะไรเนี่ยอยู่ดีก็นั่ง
โอ๊ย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 จะตายแล้วเนี่ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เมื่อกี้ช่วยแล้วเหรอ
อ๋อก็เออดิเป็นไงฉันแสดงเก่งไหมล่ะ
โอ้ อืม
ก็ดีกว่านั่งทนให้เพื่อนนายแซวแล้วกัน ว่าแต่ น้องมัดหมี่อะสเปคนายปะ
อืม
อืม อืมก็ ก็ดีแล้วไงเป็นเด็กเป็นเล็กตั้งใจเรียนไปดีกว่า
บอกตัวเองเหอะ
ชัว วันนี้ก็สนุกแปลกๆนะ
อะไรเมื่อกี้ยังบอกเบื่ออยู่เลย
อ๋อก็ตอนนั้นมันอึดอัดอะ แต่ ตอนนี้ฉันก็ได้รู้ว่า สังคมนายเป็นยังไงไง
อืมแล้วเป็นไง
เป็นไงอ่ะก็ไม่รู้เรื่องไง คุยอะไรไปฉันก็ยังไม่รู้เลยอะ อะไรนะ จอย อะไรนะจอยจอย
เอลโบจอย
อ๋อเออ เอลโบจอย ภาษาคนหรือเปล่าฉันก็ยังไม่รู้เลยอะ <sighs> ว่าแต่ นายอยู่กับคนพวกนี้ไปได้ไงเนี่ย
เอ้าก็เราชินแล้วไง
อ๋อ ยังไงก็ขอบคุณมากนะ ที่ นายช่วยติวให้ฉันจนสอบติดอะ
อืม
ก็ ถ้ามีอะไรจะให้ฉันช่วยอะก็บอกมาได้เลยนะ
อืม ช่วยแบบเมื่อกี้นะ
อืม เอ้าก็ถือว่าช่วยไหมล่ะ เออ
ส้ม
อะไรหรอ
วาดรูปให้หน่อยดิ
รูปอะไรอะ
เป็นงานส่งอาจารย์อะรูปแบบร่างกายอะไรเงี้ย
อ๋อ รูปที่ ตอนกลางวันนายบอกไม่ต้องใช่ปะ
ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วย ก็บอกได้เลยนะ เมื่อกี้พูดเองไม่ใช่หรอ
นี่นี่นายล้อเลียนฉันเหรอ ชัด
ส้มโอ
อ้าวข้าว
จะสี่ทุ่มแล้วนะทำไมยังไม่ขึ้นหออีกจ๊ะ
ก็ กำลังจะขึ้นแล้วนี่ไง อืม
เดี๋ยวนี้หัดกลายเป็นเด็กใจแตกแล้วเหรอ
พูดอะไรของแกเนี่ยจะบ้าเหรอ ไปดีกว่า
ไป
ส้ม
ฮะเปล่าฉันไม่ได้นินทา กระเป๋า เดินมาให้บ้างก็ได้ เก็บไปเลย
เมื่อกี้คุยอะไรกันหนอฉันไม่เห็นนะไม่เห็น กันด้วยอ่ะ
มีอะไรหรอ มีเป็นแถวแอลสีแดงอยู่ด้วยนะ ลองโอ้ยไหนแกลองโอ้ยมาสิ
โอ้ย
มามา